โทรศัพท์ใครตกเนี่ย
คุณครับ นี่มันโทรศัพท์ผมนี่ครับ
แล้วฉันจะรู้ได้ไงคะ ว่านี่คือโทรศัพท์ของคุณ
งั้นคุณมีโทรศัพท์ไหมล่ะครับ เดี๋ยวผมจะยืมโทรเข้าเครื่องนี้ เพื่อที่จะยืนยันว่าเป็นเครื่องของผม
นี่ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ใช่โทรศัพท์คุณจริงด้วย นี่ค่ะ
ขอบคุณนะครับ เอ่อ เบอร์นี่เป็นเบอร์ของคุณใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทำไมเหรอคะ
อ๋อ เปล่าหรอกครับ ว่าแต่คุณชื่ออะไรเหรอครับ คือผมแค่อยากรู้ชื่อผู้มีพระคุณที่เก็บโทรศัพท์ผมได้นะครับ
หวานค่ะ
ผมชื่อฝ้านะครับ
อ๋อ ค่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวก่อนนะคะ
ครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ
นี่เด็กใหม่ มาทำงานวันแรกก็สายเลยนะ
ขอโทษค่ะ พอดีติดธุระนิดหน่อย
ไม่ต้องมาแก้ตัว สายก็คือสาย วันนี้ฉันจะหักเงินเดือนเธอ หนึ่งพัน บาท
แต่หัวหน้าคะ
หรือจะให้หัก สองพัน
พันหนึ่งก็ได้ค่ะ
ทำงานได้แล้ว
ค่ะ ใครส่งอะไรมาเนี่ย
ขอบคุณนะครับ ที่ช่วยเก็บโทรศัพท์ให้ผม ถ้ามีโอกาสผมขอเลี้ยงข้าวคุณหน่อยได้ไหมครับ คุณหวานคนสวย
หรือว่าเขาจะจีบฉัน คงไม่หรอกมั้ง ทำงานต่อ หัวหน้าคะ นี่โปรเจกต์งานที่หัวหน้าให้ฉันทำ ฉันทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็นแค่เด็กใหม่ ทำไมทำงานได้ดีขนาดนี้เนี่ย ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ เดี๋ยวมันจะเกินหน้าเกินตา อืม ก็พอใช้ได้นี่ เอางี้ งั้นก็เอางานนี้ไปทำซะ แล้วก็ส่งให้ฉันก่อนวันพรุ่งนี้
แต่หัวหน้าคะ นี่มันก็ใกล้จะบ่ายสามแล้ว ฉันเกรงว่างานยากขนาดนี้
จะทำหรือไม่ทำ ถ้างานแค่นี้ทำไม่ได้ ก็เชิญนู่น ฝ่ายบุคคล ไปยื่นใบลาออกซะ
แต่หัวหน้าคะ
ไม่มีแต่ มีแค่ทำหรือไม่ทำแค่นั้น
ทำค่ะทำ
แน่ ตั้งใจทำงานให้เสร็จล่ะ ถ้าไม่เสร็จห้ามกลับ เข้าใจนะ
ค่ะ วันนี้ฉันโดนผู้จัดการแกล้งด้วยแหละ เพิ่งทำงานได้ไม่กี่วัน สงสัยจะโดนผู้จัดการเก็บขี้หน้าซะละ แล้วฉันจะส่งหาเขาทำไมเนี่ย
ถ้าวันไหนคุณว่าง ผมขอเลี้ยงข้าวเป็นการตอบแทนนะครับ
หัวหน้าคะ งานที่หัวหน้าฉันทำเมื่อวาน ฉันส่งไปแล้วนะคะ หัวหน้าตรวจหรือยังคะ
ยัง
อ้าว ไหนหัวหน้าบอกว่าเป็นงานด่วนไงคะ
ก็ตอนนี้ไม่ด่วนแล้วไง จะสงสัยทำไม รีบกลับไปทำงานได้แล้ว
คุณนุ้ยมีอะไรให้ฉันทำหรือเปล่าคะ
ฉันเอาเงินเดือนมาให้นะ อ่ะ นี่เงินเดือนเธอ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนอีกสองพันนี่ ฉันขอหักนะ โทษฐานที่เธอมาสาย เข้าใจนะ
คุณนุ้ย คุณมีสิทธิ์อะไรไปหักเงินเดือนเขา
ท่านประธาน
ฮะ ท่านประธานงั้นเหรอ
คุณนุ้ย สองอาทิตย์ก่อนคุณมาสายห้าวัน ผมขอหักคุณหนึ่งหมื่นนะ
แต่ท่านประธานคะ ที่ฉันมาสาย ฉันก็ได้แจ้งท่านประธานไปแล้วนะคะ ว่าฉันป่วย ฉันอาจจะมาสายนิดหน่อย
ไม่ต้องมาแก้ตัวครับ สายก็คือสาย งั้นวันนี้ผมจะขอหักเงินเดือนคุณหนึ่งหมื่น
ท่านประธาน
หรือจะให้ผมหักสองหมื่น
หนึ่งหมื่นก็ได้ค่ะ
เป็นไงบ้างล่ะคุณนุ้ย พอผมทำแบบนี้กับคุณบ้าง คุณก็รู้สึกไม่ดีใช่ไหม อย่าให้ผมเห็นอีกนะ ว่าคุณทำเรื่องแบบนี้อีก ถ้าเกิดเรื่องขึ้นอีกครั้งอ่ะ ผมไล่คุณออกแน่ คืนเงินเข้าไปซะ
ฉันขอโทษนะคะ ฉันจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ ฉันสำนึกผิดแล้ว ขอโทษจริงๆนะคะ
คุณหวานครับ เลิกงานถ้าไม่รังเกียจ ให้ผมเลี้ยงข้าวสักมื้อได้ไหมครับ